ไอซ์อภิษฎาได้ลูกสาว สามีตั้งชื่อแล้ว ลูกครึ่งฝรั่งเศส ไอซ์อภิษฎาเฉลยแล้ว เพศลูกคนแรก ลูกชายหรือลูกสาว สามีตั้งชื่อไว้เสร็จสรรพ ช่วงนี้คุณแม่มีความสุขสุดๆ กับการใช้ชีวิตอุ้มครรภ์ ยี่สิบสอง สัปดาห์ สำหรับดาราสุดแซ่บไอซ์อภิษฎา เครือคงคา ที่ได้สามีเศรษฐีฝรั่งเศส โพสต์รูปภาพไปเที่ยวอวดหุ่นแซ่บ มีน้ำมีนวล ทั้งยังสวมเสื้อผ้าโชว์ท้องน้อยที่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ มาถึงครึ่งทาง ล่าสุดไอซ์อภิษฎาได้ออกมาเฉลยเพศลูกคนแรกในรายการศึก สิบสอง ราศี โดยมีพิธีกรหนุ่มเสนาลิงสมเกียรติ ได้ร่วมลุ้นจากปากอย่างตื่นเต้น โดยไอซ์ได้สวมชุดสีชมพูน่ารักฟุ้งฟิ้งมาออกรายการ งานนี้ใครที่เชียร์อยู่ที่หน้าจอต่างลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อ ซึ่งสาวไอซ์ได้ตอบว่าได้ลูกสาวค่ะ ทางด้านคุณพ่อเขาได้ตั้งชื่อให้ลูกสาวแล้วด้วย เรียกว่าถูกใจชาวเน็ตสุดๆ หลายคนต่างเดาถูกด้วยลุคหวานๆของคุณแม่ ต่างคอมเมนต์ดีใจชมว่าลูกสาวคงจะสวยเหมือนแม่